มาทำกล้วยจี่มะพร้าวอ่อนแบบง่ายๆกันค่ะ อยากรู้วิธีทำมันยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยกวางจะขูดเนื้อมะพร้าวอ่อนไว้ รอบนี้ทั้งหมดของกวางใช้3ลูก ได้แล้วจะตัดให้ชิ้นเขาเล็กลงหน่อย ของกวางประมาณนี้ และกวางจะปอกเปลือกกล้วยน้ำว้าสุกไว้ หรือจะใช้เป็นกล้วยอื่นๆที่เพื่อนๆมีก็ได้เลยนะคะ และตัดเป็นชิ้นเล็กๆอีกหน่อยใส่ชามผสมไว้ ได้แล้วจะขยำให้ละเอียดแล้วเอาพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นจะใช้แป้งข้าวเหนียวเทใส่อ่างผสมไว้ ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย ผสมให้เข้ากันสักหน่อย และจะใส่น้ำมะพร้าวลงไป ขยำผสมนิดหน่อย และจะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ นวดนวดให้เข้ากันเลย นวดนวดมาสักพักพอแป้งไม่เป็นเม็ดเข้ากันดีแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาเนื้อกล้วยที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย ขยำผสมให้เข้ากันอีกหน่อย และจะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ ขยำผสมให้เข้ากัน ได้แล้วจะใช้แผ่นฟิล์มคลุม และจะเอาเข้าแช่เย็นไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ครบเวลาจะตั้งกระทะ และจะทาน้ำมันพืชที่กระทะสักหน่อย พอกระทะร้อนตักขนมมาวางเลย ขนาดชิ้นได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ ของกวางประมาณนี้ จะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาที จะลองเปิดแซดู ถ้าได้สีน้ำตาลสวยๆ ก็ใช้ได้เลยค่ะ จับพลิกกลับด้านเลย กดกดให้ขนมโดนความร้อนทั่วๆอีกหน่อย ได้แล้วจะปิดฝาอบไว้อีกประมาณ 3-5 นาทีค่ะ และจะจับพลิกกลับด้านจี่ให้ได้สีตามที่ต้องการ ของกวางประมาณนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ น่ากิน ตัวขนมเนื้อนุ่มๆกล้วยและมะพร้าวก็แน่นๆเลยนะคะ ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วกวางขออีโมจิรูปกล้วยคนละ1อันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ